ยับออกดอกให้มันอันนี้ก่อนเด้อ
ไหนเราใหญ่
หาแล้ว
ตั้งลำมันซะก่อนเด้อ
หาแล้ว
เออเดี๋ยว
นี่
นับเด้อพอไหนเอาเท่าไหร่เอาเท่าไหร่
หนึ่งสองสามห้า
15นั่นบ่
1 2 3 4 5เอาออกตัวสันหนึ่ง
นั่นละ
ออก
พูดเอาตัวศูนย์พูดออก
นี่วันนี้
ตัวศูนย์บอกคือหมูเอาเพชร
ครับ
ตัวศูนย์มันลอยกว่าหมูเอาตัวอื่นเข้ามา
ตัวเนื้อน่ะไป
มันก็น้อยคือเก่าตัวพอเฮา
น้อยกว่า
แถวแถวละหา
เพิ่นเอาให้ผมมาทำนี่หนึ่งเด้นี่
เออเอาทำกันหยอกเอา
เรื่องเด้อล่ะ
โอเค ไป
สามแถวเนาะ
อีกแถวหนึ่ง15พูด
เพิ่นเฮ็ดมาทำนี่เด้อพี่น้องเด้อ
ตัวสำคัญเด้เพชรครบแล้วบอกว่าหนัก
สามแถว
กูบ่เคยบายร่วมคนบ่บอกว่า
ตั้งว่าเด้
บายนุ่มน้อยนุ่มใหญ่มันก็ฟังแน่
ไปแต่ ไต้หวันสิงคโปร์เขาไปหมดเด้ เออ มันเรื่องกูบายคน ถามมาประจนมึงเด้อ
ไปเก็บจักก่อน
นุ่มหนักนุ่มเบาก็เข้าใจแน่ นุ่มเบานุ่มหนักใส่
มายกใส่แล้วเลย
โอ้ยผู้เดียวนี่ละ
ใช่จะของ
เท่าไหร่น่ะ
ไป
มาโลด
ครบแล้ว
เอาละวะ
ผมบอกเอาไหม
มันสิรถเด้อ
ผมบอกเอา
เอาย่อไปก่อนเด้อ
มายกซอยกัน
ถึง
นุ่มหนักนุ่มเบาเลย
ตั้งไว้กลางตั้งไว้กลาง
โอ้ยน้อง
เดี๋ยวจะบอกเรา
นี่มันเหมือนลายขโมยเด้
ฝากแข่งยางเลย
ยอดแน่เด้อตัวใดมันใหญ่
มึงอย่าใส่มือหนักใส่มือเบาเด้อ
เอาซะมันละ
ๆครับ ผมอยู่หนาวเลื่อนครับว่าไหน
โอ้ยเกือบกูกำต่อหา
มันเป็นหยังบัด แปลงได้ครับแปลงตัดเมื่อกี้นี่
ยื่นไปยื่นไปน้ำมือ
ไม่แน่นะผู้ไผเสียกระ
จ่ายเลยครับเรื่องเงินเนี่ยจ่ายเลยเพราะว่ามือเงินผมต้องไปตัด
กระตาเดี๋ยวมาใส่เนื้อเอาไว้แน่จังมวย ใส่เนื้อใหญ่
ของต้นที่ป้อมเมื่อกี้
ก็ได้ว่าแต่มันบ่หัว
ว่าแต่มันหิวได้
จังหวัดแล้วว่าแม่นบ่ ครับผมว่ามัน ได้ยินบ่ครับ วันนี้
ตามือไปเลยเดียว
เห็นผสมบ่ครับ เออ
นั่นไง
ครับครับครับ โอเคโอเคเดี๋ยวผมไปหา ซื้อไม่ละจ่ายแต่ละหน่อยๆ จ่ายเขาหมดก็บ่จ่าย
อ๋อเขาผ่อน
โอ้ยบ่ผ่อนแล้วเจ้าของใหม่เขาก็อยากได้ตัวเงินเนาะ
มัน
จ่ายเขาหมดเขาตัดน้ำเลยเขาก็ได้ตัวเขาจ่ายเงินแหละ กิจดานี่ตำรวจบ่ได้ย้านเด้อ ตำรวจก็ได้ เออ ฮะ เออไปสั่งใหม่ก่อนไปใส่รถน้ำจอดไว้ใส่ เออบ่ไปหยัง ถ้าเสียก็มองน้ำนุ่นสูงบ่มีรถนั่น ไม่ยากหรอก
หลงแล้วบ่วันนี้
ฮะ
ลง
หลงแล้วบ่
บ่ลงดอกเลยสองตอน
บ่ คันสองตอนนี้เฮ็ดจังได๋ก็บ่หลง
แมน
เออ นี่ฮู้เลยนี่
นี่พ่อนี่ตัวนี้
เออ นี่ล่ะ
อ่า นี่บอกเขากันว่าทำเป็นพูด
แต่ว่านี่มันคือเอาออกมาให้แน่พอเฮานี่นี่มันคือน้อยแฮงกว่ากันแม่นบ่นี่
บัว
มันจังได๋มัน
แมนแล้ว
อย่าเอาออกอย่าเอาออกอย่าเอาออก
ใหญ่
เอาลงแมนแมนเอา
ลงไปแล้ว
เอาใส่รถ
ใส่เอาเอง
มันจะให้ทอดที่
เอา
จะใส่คนกูเจ้าน่ะ
มันก็แม่นตัวอันละสองอันเนาะเฮาก็ออกตัว
เต้นคือผู้เดียวบ่เห็นกูไป
ว่าตัวน้อยมันน้อยกว่ากันนะ
แมน
เพิ่นบ่ให้ออก
มันสิลงกันนี่เปล่ากันนี่ที่
คำมาละเมิดเอาได้นี่ธรรมดานี่
ยุ่งทีละคน
โอ้ย เดี๋ยวนี้งัวตบปากตัวขม่ำก็เหมือนตัว
บ่คือตะกี้เด้เนาะ บ่คือตะกี้
อย่าเลยบ่ครับ
ตะกี้คำมาบ่มืดเด้
มันบ่ขึ้นไปเลย มันเกินครับ
ตัวนี้สองอันน่ะบ่
อีแม่เข้าป่าเลยนะ
สองอะละต้น
ตัวนี้แหม
ไหนมันอยู่รุม
แก้ว
นี่มันก็สองอันนี่แหละครับ
มึงบ่มีแก้วบ่แก้ว
มีสองอันแล้ว
มึงจะเตะออกมานี่ กินหาเทื่อก็บ่เบิด เพราะมันบุ่มนะ
มันมีแต่สร้างอยู่หรอกมันตั้งเอาก็ได้
อ๋อ
เดี๋ยวของยนต์อยู่ตรงนี้
มันจ่อว่าดิ
มันบ่กินก็เครียด
เออมัน
ว่า
อยู่ซื่อๆแล้วมึงมาแตะบายโมงมึงก็บ่เฮ็ดแห
เอาทางวันเดี๋ยวมันจะนี่ เดี๋ยวมันจะนี่มันดอกเดี๋ยวมันจะนี่มันดอก
ของเนี่ยมันจ่อกันพวดมึงหัว
น่ บัดมึงมากูมาเฮ็ดตำนี่มึงคือว่าให้กู
เอากูกัดมาแต่เว้นเหนือกูลบเมื่อกูลบเมื่อตะก่อนกูยังเอาไงเอากันมึง
โอ้ย เห็นว่ากูมาอยู่นำมึงก็ได้มึงอย่าตะโพดอะไรแจ้งตำรวจมาจับมึง
อยู่นี่เราจะมันครบอยู่นั่น
โอ้ย
ฝากเมียพ่อใหญ่เด้อเพิ่นสิเฮ็ดให้เพิ่นดอก
เห็นว่าสองคนก็บอกแล้วว่า
ว่ามันจ่อกัน
เฮ็ด
เออ
เฮ็ด เฮ็ด
อืม
มันแจ้งตำรวจมาจับแพ้เดิม
อืม
ไผมันกล้าจับกูเดียวนี่
ตำรวจแล้ว
จะไม่เห็นมาให้ละไม่โหลดจะไม่เห็นมาให้ละ
โอ้ยบอกมัน
เพชรมึงต้องตั้งมึงตั้ง ตัวที่ก่อนเด้อ เบิดบอกไหนมึงตั้งหลงมาใหม่
ผมบ่หลงหรอกว่าเฮา
อาศัยว่าอยู่ร่วมกัน ที่ไหนที่มันบอก
ว่าอยู่เฮียนพ่อตูบ ถามแม่ป้าเพิ่นว่าเฮียนพ่อตูบ เพิ่นว่าเฮียนผู้อื่นจักกูสิมาบ่มาเด้ ว่าอยู่เฮียนพ่อตูบ
เฮียนไผ
เขาคือบ่เบิ่งเนื้อแน่ เบิ่งเนื้อมาข่อยอยู่มื้อเช้า เนื้อหนังมาหาข่อยอยู่
เบิดเลยนี่เป็นพี่เป็นน้องเบิดเลยล่ะ
มาเอาอันนั้นนำไอ้ปุ่ม
สำหรับกูเนี่ยล่ะ
ตับบ่นี่มันโยนแห้งหลาย ตายเนี่ยเป็นเบาหมูตับเอาเส้นไทย
น้ำแข็งมาพี่เนี่ย
เส้นไทย
ทิ้งน้ำเย็นๆมาพี่
มันเหลือเอาไว้
โอ้ เดี๋ยวทำทำ
เอาใส่แล้วบ่นี่ตาใส่ผู้ยืนอยู่นี่คือบ่มา
มายืนประจำไหมล่ะ
ไฟจะแม่ไฟอยู่ไฟประจำไฟสิ
มันไปใส่ผู้บาท
ตาให้เอาน้ำมา
มาแม่
น้อยน้อยน้อย
มาข่อยบ่ไปหูจับเลยข่อยบ่หูเฮ็ดเด้
อ๋อสิป้อนให้เพิ่นนี่
บ่ต้องจับหรอก จับแตะน้ำละ โอ้ย คือข้าวยาว
ไปเห็นว่าเบิ่งตั้งแต่ก่อนเจ้าหุ่น
เดี๋ยวก็ตายตัวดิ
เออแต่ก็ตาย
แต่ว่าตายอยู่แล้วเราอยู่
เจ้าป้อน
ก่อนมันม่วนกัน คน จังไดก็ได้เพิ่มค่าใส่กันคือเขา มารุ่นมาก่อนก็
ทีหลังที่ยังยัง
เอาดีผู้เดียวไปบ่ได้เนาะ
จะตั้งดอก
ไปยังมีหมดทุกแนวก็ยังได้ซอยหมู่คือหมู่
จำไปมันก็ต้องอาศัยซึ่งกันและกัน
เกี่ยวยังไป มันพ้นจะได้เห็นบ่แม่เฮามาซอยผมเนี่ย
ทีละ ละ
มามามา
อัตหิอัตโนโถ
เอาจังสันบ่
ตรงนี้ ยิบแต่ละตอนนี่ไปลงเนื้อยิบไปลงตัวนี้เอาให้เอา ย้ายไปก่อนมันขาดตัวนี้
มันบ่พอเด้นี่
เจ้าจับ
บ่พอเลยไอ้ยายเนี่ยบ่พอ
พอมันใหญ่บ่ได้มันบ่พอ
พี่
เอามาใส่มันพอ
มันเนื้อลายมันบ่คือกันมันแบ่งออก
ก็ต้องได้15
มันบ่พอ
ย้ายเป็นแถวพี่มันพ่อแล้วพี่ มันขาดใส่ตัวนี้เขาเอาไปใส่ มันเป็นสองตอนเข้าใจหรือบ่ เจ้ากำไปเลย เจ้ากำไปเทละสองตอนสองตอน
ครับครับ
ได้กำมั่งไปหัน เดี๋ยวกำไปจังไหนมัน เดี๋ยว
เขาเอาไปใส่
ใส่กระดาษ
เอาใส่ตัวนี้มันเป็นเนื้อสองตอนเอาตัวนี้ตอนเดียวเอาไปลงมันขาดใส่ตัว ไปตัวนี้ไปใส่
ใส่ก็ได้นะบอกงั้นเหลือ
ตอนเนื้อตอนเดียวเข้าใจ
มันเป็นว่าเนี่ยสองตอน
มันเป็นเนื้อลายมันแบ่ง
เออ เนี่ยสองตอนก็เนื้อตอนเดียว
เจ้าหอดใส่เจ้าจื้อไว้
จำไว้
โอ้ย
โอ้เข้าใจ
ถามผู้เฮ็ดนี่เป็น
เอาใส่อีก
เออนี่เขาเห็น
เจ้าหอดใส่เจ้าก็มาบายเอาไป
เอาไหม
เจ้าหอดหัน
เอามา
เอาไปหน่อย
แต่ว่ามันเอาร่วมบ่ได้เลย เอาไปแยก
ก็ได้ต้องใช้ได้ด้วยกันแล้ว
ต่อไปหันต่อไปหัน
สาม มันเต็มกระมังเนี่ยมาเอามา
นี่พอผมยังไงพ่อเห็นบ่
ไปก่อน
หากอง
มันเป็นกองเนี่ย
หากองหากองบ่หลงเป็นกำปั้นเป็นกำปั้นเป็นกำปั้น
หลงเขาก็หลง
ตัวนี้
สิบ่หลง
ผมก็ลงคนเหลียวตอนนั้น
มันสิพ่อตัวพี่ มันสิพ่อตัวพี่
โอ้ยตอน
สำหรับเนื้อไล่
หมู
สำหรับเนื้อไล่
บ่อันใส่กระตามาผมอันเนี้ยหยัง เอามาตอนนั้นนั่นใต้ข้ามขาน่ะมันบ่ได้น่ะ
สองกอง
อีกสองนี่ดิ
เออ
นี่ก็เฮ็ดไว้แล้วสอง
เออเอา
ของผมมาตอนนั้นมันนี่
ขาดจะตอน
ตอนเดียวน่ะ
ขาดตอนเดียวพอแดงเอามา
เจ้าฮอดไสว่าหันเจ้าฮอดไส
ผมหมดสุดตอนยังอันเดียวนั่น
เออใส่แล้วใส่แล้ว
พอแล้วเข้าใจแล้ว
ใส่แล้ว
มันสองคนเนี่ย
บ่บ่เกี่ยว
มันคนละเบอร์มันคนละเบอร์
ใส่กระซังเขาหน่อยแล้ว
เบอร์เนื้อไล่ตัวน่ะ
หมูเหลียวของน้อยตัวเนี่ยไล่
เนี่ยขาดจะตอน ตอนนึงแม่นบอก
ก็สิบ้าตายน้ำพวกแบงเนี่ย
พ่ออยู่โตแล้วพ่อ
อยู่นับที่ขาอยู่
พ่อหรอบอกไม่
พอแล้วพอแล้วเอาบัดนี้สุดไหมบัดสุดไหมบัดเนี่ย
เอาไม้ขึ้นเนื้อไม้เนี่ย
เอาไหมเนี่ยเอาไหม
ว่าแต่มุ้ยผู้ใหญ่เป็นผู้ใหญ่เฮ็ดมามึงสิใหญ่มึงเนี่ย
ใหญ่ใหญ่อยู่ต่อปากบ่ทัน
อันนี้กันบ่เก่งทั้งปาดผมสิไปปาดให้ยังวันเนี่ยนี่
ปาดสิไปไหน
เฮ้ยบักกล้วย
เดี๋ยว
กล้วย
พ่อมาปาดกูขากูแล้วเป็น
เรียบร้อย
เรียบร้อยเดี๋ยวเขาจะย้ายเองหรอก
เฮ้ยกล้วย
เออกเข้าใจ
ล้วย ได้กินเหล้าน้ำหมดเลย ฝากว่าเลี้ยงเอาไปเราไปกล้วยกินแน่กว่าอันนี้มึงกินบ่
เริ่มใส่
เริ่ม
โอ้แม่เดิม
เริ่มมันได้กินเหล้าว่ากูฝากแล้วมึงไปแม่น่ะ
เอาตัวเรา
ฮะ
เอาเลยดิ
โอ้มึงเชี่ยวกับพวกพ่อเหลือม
มากูเซี่ยวมันล่ะกูมีจักล้านคนอยู่เฮ้ย
เฮ้ย
หมอ
หมอเป็นคนละบาท
เชี่ยวทุกตัวเลย
เขาเป็นลุงมึงจะวนลุงน้ำอยู่บ่ กูนี่ทหารสองเขตพัดยังแน่นี่ กูจะไปรบกับเขมรอยู่เมื่อไหร่กูก็ต้องหูอยู่ใจง่าย
ได้หน่อยกันเมื่อวานจะไปไม่ได้มา เขาบอกกูเขากูมัน62แล้วเดี๋ยวเพื่อน
ฮะ
นี่คือว่าเพื่อนมันพูดนี่ก็ได้ บ่ได้ว่าบ่แม่นเดียว บ่เอาแล้วเนาะว่าเพื่อน
ยอดยอดยอด
ลงเข้ามา
มัน
เดี๋ยวนี้พวก62เองครับ
มาเนี่ย
พวกเขมรมามีแต่ผู้เฒ่า
เออ
เพื่อนนั่นว่า
เพื่อนโม่เชี่ยว
เดี๋ยวนี้ทหารเขมรมีแต่ผู้เฒ่าดิ
เออ
ไปเตะเขมร
บ่เพื่อนนั่นว่า
เพราะนี่3 ปีนี่
สบายมันมาพักนิดหน่อยมันบ่นิดหน่อยมันบ่ยอมแล้ว
แม่น
พอเหลือละ3 ปีครับข่อย
คนผู้เฒ่า
โอ้ยคนละอย่าง
เริ่มเริ่ม
เห็นว่าเขาเป็นหน่วยไปผาเขา มันสิยอม
ค่อย
มันสิเรื่องมาเพชร เฮ็ดแม่
เจียวอยู่ปากแล้วอะ
ฮะ
เจียวอยู่ปากแล้วบ่เอาเจียว
ปัญหาอยากคุยมันเกิดนานที่ลูกเอ็มเดียว
เออเดี๋ยว
แล้วก้อนจะกองคืออะไรกัน
ทีมงานกูสองคน
ผมเมื่อน้ำเจ้าละเอียดนี่ผมเล่นน้ำเจ้าอยู่เจ้าผมเมื่อน้ำเจ้าละเอียด
เจ้าอยู่บ่เนี่ย
ก็กูจิไป
โอ้โหแล้วมัน
หาพี่น้องกูมื้ออื่นกูจิไปพี่มุ่นกูเศร้าแล้วเลิกแล้วกูฟันมึงจูกูหากูสิตี
บ่เบี้ยว ซื้อใจพ่อเฒ่าบัก พ่อเฒ่าบักพัน
ได้ล่ะใช่ล่ะยังแถวเรื่อง
โอ้โห แม่นแท้
เรื่องนี้ยังเบิด
แนมไว้เด้อแนมไว้สองคนแนมไว้
เออ
ยังแถวเรื่องเบิด
แม่น
เดี๋ยวเป็นพี่น้องกันเฮาหมดแล้ว
โอ้โหเขาคือเอิ้นมึง
เอาอีหลักเอ็นโอ้โหเขาเจ้า
ใครได้62 ปี มึงบอกให้
ประวัติศาสตร์เดี๋ยวนี้มาคุยกับกู
มึงคือบ่ถามกูแน่ว่ากูได้เท่าไหร่
ประวัติศาสตร์เดี๋ยวมึงเห็นเลย
ยก
ฮะ กูนี่ ของเข็ดพันหนึ่งเนี่ยเป็นทหารน่ะ
อยู่ไสครับ
กองบิน23อุดร
ทหารอยู่ไส
กองบิน23อุดรกูเป็นฮอดคู่ฝึกโชคฮอดมวย กูนี่พ.ศ. 2506
โอ้ย
บานเด้อ
หมาก็ยังมันกวน
กูไปเนาะ
กูเกิดพ.ศ. 2506กูไปทหารพ.ศ. 2527
คันว่าใจผู้เดียวหายใจกูรีบเลยครับกูไปนอกกูออกสระบุรีกูไป ให้ไปนอกลอยไปเลยเนี่ยเชี่ยวกูเลยอันกูเป็นอัน
ไอ้เบิ่งตัวเบิ่งเนี่ย
ก็กูยังถือใช่ไหมก่อนเพราะกูตัวกูโมตัวมูกว่ากูยังถือใช่ไหมก่อนเนาะ กูบักมุมนี้บักมุมนี้ทหารเนี่ย
นี่เจ้ามาหยังล่ะไปสาบยายแม่
เพิ่นเข้าให้เฮาเราเพิ่นให้พ่อน้อยใหญ่แล้ว
อ๋อ
ล้างมือล่ะ
คนละพูด
เมืองแล้วนี่เด้อสองคนนี่ ฮะ
ไปคนละแผล คนละแผลไปเจ้า
เอาว่าศาสตร์ยังมึงเชื่อกู
ตกอีกพูดเลยนะหมานี่
มึงเอาตัวนี้นะข่อย
พ.ศ. 2500
เอาตัวนี้ล่ะ
เดี๋ยวมึงเชื่อกูแล้วไปเอาเนื้อมาก่อน
เออ
งานเฮาเป็นมวยแน่แม่
จะบ่หลงกันเฮ็ดได้มึงจะหลง
อยู่ชนแล้วเปล่า
ส่วนข่อยเว้าพ่อน้อยสิด่าข่อย ข่อยแล้วสักวันโอ้ยหมู่เจ้าก็เฮ็ดไปแน่ ผมมาเฮ็ดก็ว่ามาเฮ็ดซอยแน่
เจ้าเฮานี่ พ.ศ.
02
มีอยู่เนาะ
ไอ้ก้อม แม่นไอ้ก้อมบ่
เราบ่ได้เว้านำเจ้า เจ้าอย่าฟ้าวเว้านำเรา
ไปเอาไม้กระยอมาไว้ ไปมองเอาได้เด้อ
เอา เบิ้ล เบิ้ล
แม่นอยู่ แม่นอยู่ เอา
เอา
เสือพาดนี่
เออ เจ้าก็แบ่งเข้าท่าเลยวะ
บ่ได้เรียน
แค่ละเถอะเรื่องนี่
กระยอม
อยู่นี่ขี่เลย อยู่นอกกันขี่
อยู่เถียงผมละ แม่ครูไปม้างป่าเสียทรายแล้วยกใส่ให้ผม ว่าแม่เฮา เฮา ข่อยสิย้ายมาอยู่บ้านเปื่อยแล้วเด้
นี่มันนี่ปั้นหลุด กระดูก เอาเนี่ยก็นอนมันยังยกไว้หรอวะ
สั่งหาสั่งถิ่มมาให้ใส่